พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางบ้านขายไม่ดี มีทุกข์ เดี๋ยวนี้ขายดิบขายดีมั่งมีสีสุขนะ ก็เจริญลาภ ก็ก่อนนี้ไม่เจริญลาภเลยลาภไม่มีเลยทุกข์ใจ แล้วได้ลาภขึ้นมา อย่าประมาทเดี๋ยวก็เสื่อมลาภเสื่อมยศ เดี๋ยวก็หมดอะไรจะอยากยึดหลักกรรมฐานไว้เป็นหน้าที่การงาน ทำงานให้ได้จุด ผูกไว้ในงานอย่าทิ้งงานและหน้าที่ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงจะรู้หลักว่าไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ เตรียมตัวไว้ก่อนเตรียมขาดทุนเข้าไว้ก่อนจะได้มีไม่มีทุกข์ ขาดทุนแล้วก็หาวิธีแก้ไขใหม่ด้วยความทุกข์เดี๋ยวก็ได้กำไรขึ้นมา ตัวเองก็เกิดผล
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง